เจ็ดสิบหก หนึ่ง บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยศีลเป็นไฉน ในข้อนั้น ความถึงพร้อมด้วยศีลเป็นไฉน ความไม่ล่วงละเมิดทางกาย ความไม่ล่วงละเมิดทางวาจา ความไม่ล่วงละเมิดทั้งทางกายและวาจา นี้เรียกว่า ความถึงพร้อมด้วยศีล ความสำรวมด้วยศีลแม้ทั้งหมดชื่อว่า ความถึงพร้อมด้วยศีล บุคคลผู้ประกอบด้วยความถึงพร้อมด้วยศีลนี้ ชื่อว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล สอง บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นไฉน ในข้อนั้น ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นไฉน ทิฏฐิ ความเห็นไปว่า ทานที่ให้แล้วมีผล การบูชาใหญ่มีผล สักการะที่ทำเพื่อแขกมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่ทำดีทำชั่วมีอยู่ โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ ผู้พร้อมเพรียงกันประพฤติดีและปฏิบัติชอบ ที่ทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้และโลกหน้าด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว ประกาศให้ผู้อื่นรู้ได้ในโลกมี ดังนี้ ความรอบรู้ ความรู้ชัด ละถึง ความไม่หลง ความวิจัยธรรม สัมมาทิฏฐิอันใด นี้เรียกว่า ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิแม้ทั้งหมดชื่อว่า ความถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ บุคคลผู้ประกอบด้วยความถึงพร้อมด้วยทิฏฐินี้ ชื่อว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ เจ็ดสิบเจ็ด บุคคลสองจำพวกที่หาได้ยากในโลกเป็นไฉน บุพการีบุคคลหนึ่ง กตัญญูกตเวทีบุคคลหนึ่ง บุคคลสองจำพวกนี้ที่หาได้ยากในโลก เจ็ดสิบแปด บุคคลสองจำพวกที่ให้อิ่มได้ยากเป็นไฉน บุคคลผู้ที่เก็บของตนที่ได้แล้วได้แล้วหนึ่ง บุคคลผู้ที่สละของที่ตนได้แล้วได้แล้วหนึ่ง บุคคลสองจำพวกนี้ที่ให้อิ่มได้ยาก เจ็ดสิบเก้า บุคคลสองจำพวกที่ให้อิ่มได้ง่ายเป็นไฉน ผู้ที่ไม่เก็บของที่ตนได้แล้วได้แล้วหนึ่ง ผู้ที่ไม่สละของที่ตนได้แล้วได้แล้วหนึ่ง บุคคลสองจำพวกนี้ที่ให้อิ่มได้ง่าย แปดสิบ อาสวะย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวกเหล่าไหน ผู้ที่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ไม่ควรรังเกียจหนึ่ง ผู้ที่ไม่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจหนึ่ง อาสวะย่อมเจริญแก่บุคคลสองจำพวกเหล่านี้ แปดสิบเอ็ด อาสวะย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวกเหล่าไหน ผู้ที่ไม่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ไม่ควรรังเกียจหนึ่ง ผู้ที่ประพฤติรังเกียจสิ่งที่ควรรังเกียจหนึ่ง อาสวะย่อมไม่เจริญแก่บุคคลสองจำพวกนี้ แปดสิบสอง หนึ่ง บุคคลผู้มีอัธยาศัยเลวเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ทุศีล มีธรรมอันลามก เขาย่อมเสพ ย่อมคบ ย่อมเข้าไปนั่งใกล้บุคคลอื่นผู้ทุศีล ผู้มีธรรมอันลามก บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีอัธยาศัยเลว สอง บุคคลผู้มีอัธยาศัยประณีตเป็นไฉน บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้มีศีล มีธรรมอันงาม เขาย่อมเสพ ย่อมคบ ย่อมเข้าไปนั่งใกล้บุคคลอื่นผู้มีศีล ผู้มีธรรมอันงาม บุคคลนี้เรียกว่า ผู้มีอัธยาศัยประณีต แปดสิบสาม บุคคลผู้อิ่มแล้วเป็นไฉน พระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายของพระตถาคตเจ้า ผู้เป็นพระอรหันต์ ชื่อว่าผู้อิ่มแล้วหนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่า ผู้อิ่มแล้วด้วย ผู้ให้คนอื่นอิ่มด้วยหนึ่ง ทุกกะนิเทศ จบ